สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะพาทุกคนไปเที่ยวหนองคายครับนานแล้วเขาไม่ได้ทำคลิปยาวเดี๋ยวคลิปนี้เราไปเที่ยวหนองคายกันเลยครับไปกันเลย เราสตาร์ททริปกัน8โมงเช้านะครับออกจากโคราชไปยังหนองคายระยะทาง360โลใช้เวลาขับประมาณ5ชั่วโมงนะครับ ตอนนี้เราก็ มาถึงจังหวัดหนองคายแล้วนะครับ มาถึงที่พักแล้วครับ ชื่อ สบายโพสเทลนะครับสำหรับโรงแรมสบายโพสเทลนะครับเป็นโรงแรมที่ติดกับแม่น้ำนะครับ วิวให้เลือกมี2ด้านนะครับมีวิวรถไฟแล้วก็วิวแม่น้ำนะครับลองเลือกกันมาดูแล้วก็ลองมาพักดูนะครับข้างในนี้ยังมีคาเฟ่ด้วยนะครับ จากนั้นเราเข้าไปเช็คอินโรงแรมกันเลยครับ ถัดจากจุดเช็คอินนะครับเราก็จะเข้าไปดูด้านหลังกัน ด้านหลังในส่วนนี้นะครับก็จะเป็นส่วนของห้องครัว บริเวณที่นี้นะครับสำหรับรับประทานอาหารเช้า ด้านหลังยังมีวิวแม่น้ำอีกด้วย ลองชมกันดูครับ ไปครับไปดูห้องกันว่าห้องเป็นยังไงบ้างไปชมกันครับ
ติ่มซำแล้วก็บาร์ชั้นห้า ชั้นห้านะ
ไปครับเราเข้าไปชมห้องกัน นี่
อันนี้ห้องวีรถไฟไหม
ห้องวิวรถไฟนะครับซึ่งเขาจะมีวิวที่2แบบก็คือเป็นวิวริมโขงวิวรถไฟแล้วก็ห้องที่ไม่มีวิวแต่วันนี้เราเลือกห้องที่มีวิวรถไฟครับไปเข้าไปดูวิวรถไฟสิ ขอรองเท้าก่อน
นี่ดูห้องดูห้อง อันนี้แหละที่เขาบอกว่านี่นะคือรถไฟเห็นไหม
ก็คือตรงนี้นะครับ สามารถออกไปนี่ได้
ออกยังไงอะออกข้ามหน้าต่างเนี่ยเหรอ
ใช่ไหม
ใช่ป่ะ
ไม่ใช่ เดี๋ยวเราพักผ่อนก่อน แล้วเย็นนี้จะพาไป ทัวร์หนองคายกันครับบ๊ายบายโอเค ในส่วนของโรงแรมสบายนะครับก็คือ มันจะแบ่งเป็น3ส่วนชั้น1นี่เป็นคาเฟ่ แล้วก็ในส่วนชั้นกลางอาจจะเป็นโรงแรมแล้วก็ชั้นบน จะเป็นวิวร้านอาหารนะครับ เป็น รูฟท็อปด้านบน ซึ่งเห็นสะพาน มิตรภาพด้วยนะครับเนี่ย ไทยลาว สวยมากครับวิวเดี๋ยวเย็นนี้ครับเราจะมากินอาหารที่ร้านนี้สวยมากเลย แม่น้ำโขง
เดี๋ยวแวะไปดูนี้หน่อยค่ะ
ตรงนี้เป็นสถานีรถไฟครับ ในส่วนนี้นะครับ
สวัสดีประชาชน
จะเป็น สุนัขที่อยู่ที่หนองคายนะครับมีอานด้วยนะครับตัวนั้นมีอานด้วย
น่ารัก
เดี๋ยวเราจะพาไปชมสถานีรถไฟหนองคายเก่ากันนะครับ ลองเข้ามาดูครับ หลังจากเข้ามานะครับ มีจุดถ่ายรูปสวยๆเยอะแยะมากมายเลย เป็นสไตล์วินเทจด้วยนะ นี่ครับดูรูปครับ มีเยอะแยะเลย ตรงนี้เป็นจุดจ่ายตั๋วนะครับ ผมก็เคยมาใช้บริการนะ แต่ไม่ใช่ที่นี่ แต่ลักษณะก็คล้ายๆแบบนี้แหละครับ เหมือนกันเลยครับ จ่ายช่องจ่ายตั๋วจากตรงนี้เลย ไปครับไปดูกันต่อ
ตลาดรถไฟ
ย่านนี้เป็นย่านโรงแรมริมแม่น้ำโขงโรงแรมเยอะมากเลยครับนี่ดู เพียบเลย แต่พอดีเพื่อนแนะนำมาที่สบายก็เลยมาที่สบายครับ เดี๋ยวรอบหน้าเรามาอาจจะมาแวะตามโรงแรมต่างๆ ตรงนี้ครับ
นี่ มีตู้ โบกี้
ตลาดหนองคายนะครับ ซึ่งอยู่บริเวณแถวโรงแรมเดี๋ยวเราจะพาชมนะครับว่ามีอะไรบ้าง ถ้าด้านซ้ายมือนี้ก็จะเป็น คาเฟ่นะครับ เป็นคาเฟ่ซึ่งวิวดีมากเลยมี ต้นไม้เป็นพ็อป ด้านในน่าจะสวยมากเลยครับ
ไปดูไหม
ไปดูกันครับ ด้านนี้เลยไป
นี่ มีทางรถไฟเล็กๆ
ซึ่งสถานีนี้น่าจะไม่ได้ใช้แล้วนะครับ ตอนกลางคืนน่าจะสวยนะ
อือฮะ ถ้าเขาบอกเปิดถึง5 โมงค่ะ
อ๋อเห็นเขามีไฟ ก็เลยคิดว่าเขาจะเปิด
น่ารัก
นี่ครับลองมาชิมกาแฟกันได้ แล้วก็ส่วนนี้ครับโอ้โห น่ามาถ่ายรูปนะ ตรงนี้น่ามาถ่ายรูปนะ ประกอบไปด้วยต้นไม้ใหญ่ต้นอะไรนะ ก็คือต้นอะไรนะ โอ้ไม่ทราบเหมือนกันนะแต่ว่าที่รถไฟส่วนใหญ่จะมีต้นไม้แบบนี้ที่บ้านก็ที่สถานีรถไฟก็จะมีต้นไม้แบบนี้เยอะมากเลย แล้วก็ใหญ่แบบนี้ด้วยนะ อันนี้จะเป็นบ้านพักของเจ้าหน้าที่รถไฟ ซึ่งทุกที่ก็จะสไตล์เดียวกันแบบนี้ คล้ายๆกันคล้ายๆกัน มีความคล้าย ต่อไปเราจะไปชมนิทรรศการเรียงความประเทศไทยกันนะครับ จัดโดยรถไฟไทย เดี๋ยวเข้าไปดูกันครับว่าเป็นยังไงบ้างข้างใน นี่ครับไทยแท้ครับ ก็จะมี ถ้าสมัยก่อน สมัยนี้ก็มีนะร้านส้มตำไก่ย่างแบบนี้ที่ เขาขายตามตลาดนะครับ ไม่รู้ว่านั่งได้หรือเปล่านะครับ ปึ๊บ
ได้
เข้านี้ครับ นี่ครับเกียร์เขาก็จะอยู่ตรงนี้ครับ
อืม
นี่นะครับตามได้ เอาอะไรดีครับ อันนี้โบกี้แรกครับ เดี๋ยวไปโบกี้ที่สองเลยไป ติ๊กท็อกติ๊กท็อกติ๊กท็อก
สถานี
ในเมื่อมันต้องเป็นอย่างนั้น
ส่วนตำนานสุวรรณภูมินะครับ
เราก็ทำพิธีส่งคนตายไปสู่ภพอื่น
จะกล่าวถึงสุวรรณภูมิ
ให้ของใช้ของ
ทำดีมากเลยครับ มีประวัติ ต่างๆ นี่มีบรรพบุรุษชาวสุวรรณภูมิด้วยนะ
มีป้าลูซี่หรือเปล่า
นั่นสินี่ ฮัลโหล โอ้โหทำดีเลยครับเข้ามาก่อน
น่าทำดีนะ
ทำดีมากเลย
เนี่ยมีแอร์ด้วย
แล้วก็มีความบัตรความเป็นมาว่ามีเรือมา
โอ้ยมีเรือ
มีเรือแบบต่างๆด้วยนะครับ แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ย ยังบอกชื่อเรือแต่ละลำด้วยนะ ถ้าใครอยากจะมาได้ความรู้เยอะเลยนะ
เนี่ย
นี่มีเรือพื้นบ้านนะ ในส่วนนี้มีปืนใหญ่ด้วยนะเขาบอกวิธีการใช้สมัยก่อนด้วยว่า มันกดยังไงทำยังไงนี่นะสมัยก่อน Thai English
เฮ้ย
ดูมีอะไรนะ
เจ๋งว่ะนี่ ไหนลองเปิดมั่งมันเปิดได้ทุกอันเลยเฮ้ยดูสิ
แต่ละอย่าง ใช่
เนี่ย เฮ้ยดีมากเลย
อ๋อ
เฮ้ยมันจะเริ่มหนัง
ที่นี่เป็นแขกนะจ๊ะนาย
อธิบาย
ภาคเป็นไทยด้วยอุ้ยดีอ่ะดีดีนี่ดี
คนสยามเรียกพวกฉันว่าแขก ไม่น่าเรียกอย่างนี้เลยนะจ๊ะนาย เพราะว่าพวกฉันนี่เป็นคนมุสลิมที่มาจากทั่วเอเชีย แล้วก็ตะวันออกกลางต่าง
อ๋อ
ก็คือมีทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษนะครับ
หากล่ะ ฉันมาค้าขายตั้งแต่สมัยอยุ
อ๋อนี่ครับ เทรน แปลงโฉมสยามประเทศนะครับไปเข้าไปดูกัน จะมีในส่วนของเป็นชุด
อันนี้ให้เป็นแบบ นี่ไงเขาให้ใส่ชุดถ่ายได้ด้วยนะ
ดีจังเลยเนาะ
น่ารักเนาะ
เดี๋ยวเรามาถ่ายกันไหม
เนี่ย
โอเคเลย
เนี่ย เนี่ย อันนี้ใส่ชุดถ่ายได้ด้วยนะคะเนี่ย
ก็มีหลายแบบ
เนี่ยน่ารักเนาะ
นี่ไงมี เนี่ยแหละสมัยนั้นเลยส่วนใหญ่จะเป็นแบบเนี้ยเคาน์เตอร์บาร์อะไรพวกเนี้ย ต้องกดรหัสเอานะครับสมมติว่าอยากฟังเพลงอะไรก็ ดูรหัสแล้วก็มากดตรงนี้หยอดเหรียญ มีเป็นแบบว่าจอมากมายนะ
ไป
ไป
หมดแล้ว
ก็จบกันไปแล้วนะครับกับ นิทรรศการเดี๋ยวเราก็สำหรับคนที่ดูจบแล้วก็มา บำรุงสถานที่ได้นะครับ
โหนี้ต้องหยอดเลยอะเนาะ
คือดีมากเลยถ้าไม่มีตังมาก็สามารถยิงพร้อมเพย์ได้นะครับเราก็จะ ช่วยเขาไป
สำหรับ EP นี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอขอบคุณรถไฟไทยนะครับ ที่มีนิทรรศการให้เราชม ได้ความรู้เยอะแยะมากมายเลยนะครับ ขอบคุณมากๆครับ อย่าลืมกดติดตามและกดไลค์และกดแชร์ด้วยนะครับ บ๊ายบาย EP นี้ สวัสดีครับ
อากาศดีเชียวครับ เดี๋ยวเรามาดูว่ามีอะไรขายบ้าง ฝั่งตรงข้ามก็มีร้านเหมือนกันนะแต่ด้านนู้น hotel restaurant มีเมนูมาแล้วครับ ลองดูนะครับว่าอยากทานอะไรนะมีหลายสิ่งหลายอย่างมีเป็นบาร์ด้วยนะ
22
ปลาบุกปลาเผา โอเค
เรากินอะไรดีครับ
ขอตัวไปเลือกอาหารก่อนนะคะบ๊ายบาย
เลยแล้วกันหิว
โอเคครับลุยเลย
ไป